เราเดดบูระเบิดน็อกสต็อปเอาสิ
ได้มาอีกสองแล้วเดดบูไปหยุดตัวของสต็อปไป
หืออือเหมือนกันครับผมเรานี่ครับผมนะดาเรนแกยิงสวนลูฟี่น็อกไปเลยครับเราเดดบูน็อกบิลฟี่
ยังต่อยาวๆ ซีจี จีตอนนี้ฮะเพอร์เฟกต์เหมือนจะเข้าวงไม่ได้ฮะสถานการณ์ตรงนี้โพซิชันดีกว่าได้เปรียบกว่า โอ้ไปมันกันต่อฮะโอ้ไวมากฮะสี่ทับสี่กลับมาที่
โอ้ มาครับคุณผู้ชม มาแล้วมาแล้วครับผมหนึ่งแชมป์ฮะ ซี จี ดี จี อันนี้เกมสุดท้ายของวันที่สองนะครับ
เกาะสวยของเราอีกครั้งหนึ่งฮะเกาะสวรรค์นะ
อืมวันนี้เหมือนจะไวกว่าเมื่อวานปะพี่บอล
หรือว่าเป็นเกมที่แปดของซี จี ดี จี นะครับแชมป์แล้วฮะ
ไม่ ไม่แน่ใจเฮ้ยไวกว่านะเหมือน
ปลดล็อกถือว่า
ไวกว่า
จะไวกว่าประมาณสิบกว่าที
ถือว่าโอเคมากครับวันนี้พอใจมากๆเพราะว่าปลดล็อกแล้ว
คือมันมีแค่เกมแรกที่พวกเขาไม่ปะทะไม่บวกกันสองสามสี่อ่ะ
นะครับปลดล็อกแล้วเรียบร้อยครับ
อยากให้ไปดูย้อนหลังเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นโดยเฉพาะเกมสามเมื่อสักครู่ท่านผู้ชม
ครับผม
ถูกต้องครับ ซี ซี จี ฮะลงใกล้กับยูด้วยในเกมเกมนี้ เจ วี ฮะไป ลงกับ เจ แอล ด้วยโอ้โหเดือด
ครับ
จับเลย
ฝั่งซ้ายเดือดฮะหน้าฝั่งซ้ายเนี่ย
จับเลย
อ่าแล้วก็จับมาครับผมนี่ฮะจับเลยครับผมจับพี
ไล่มาหน้าโซน Clock Tower ขึ้นไปด้านบนนี่คือมีแต่ทีมที่
เอสฮะ
น่าจะเป็น top six เลยครับไบ
เขากำลังบวกกันอยู่ฮะจับพีเอสครับผม
ของหัวตารางตอนนี้อยู่อะ
ใช่ครับเดี๋ยวรบกวนทีมงานถ้าเกิดมีตารางเอาขึ้นให้ด้วยนะครับแต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรผมไม่ดื้อนะครับ
โอ้โหจับคนฟาร์มครับมอนิเตอร์ครับ
ใช่
อะไรครับนี้
ผมน่ารัก
ผมโอเคฮะเดี๋ยวให้พี่เมฆบอก
ถูกต้องขอบคุณตัวของดีแท็ก
แต่นี่ฮะ
ด้วยครับใครที่ยังไม่มีซิม
เออแล้วล่างครับผมนะตารางคะแนนครับผมนะ
ดีแท็ก ตอนนี้ไปเลยนะ เอ เค สี่เจ็ดอี
ซีจี ดีจีดีดขึ้นมาเป็นอันดับที่สี่เท่ากับ
โวมังกรฟ้าและทีมงานน่ารักมากขึ้นมาให้ครับพี่บอล
ซี จี จี
ถูกต้องฮะเข้าไป search กันได้ฮะที่
และเค โอจี ครับ
ดีแท็กทีไฟเบอร์นะ
เกมเดียวครับเราดีดขึ้นมาครับผมนะคะแนนอ่าคะแนนเท่ากับอันดับที่สองอ่ะ
search กันได้เลยฮะชลบุรีฮะ เวฟชลบุรี เอฟ ซี หนึ่งทีมด้วยฮะแล้วก็แกนิเยเมนนะครับ
เออ เอาด
สุดยิอดเลยฮะเล่นเกมหน้ามันมาเนี่ยยังไงก็ต้องมีสำหรับแอคโนไฟฮะ
นะครับสำหรับซี จี ดี จี ครับ เค โอจีซีจีจีครับ
ใช่ครับแล้วตอนนี้เขา
รวมถึงอิชิตันครับ
ซีจี ดีจีสามทีมคะแนนเท่ากันฮะ
ถูกต้องแอคโนไฟนี่ตอนนี้เขาลดราคาอยู่ด้วยนะนะตอนนี้นะครับ
เอาสิเอาสิเอาสิเกมเดียวว่ะ
ตัวแอคโน อ่าตัวแอคโน แอค การนิเย่แอคโนไฟโฟมนะครับตอนนี้ลดราคาจาก
นะครับ
อืม
ตัวสี่สิบเก้าบาทอ่าลดจากหกสิบเก้าบาทเหลือสี่สิบเก้าบาทครับท่านผู้ชม
พี่ได้พันดาวยังยังไม่ได้ครับ น้องบอกว่าถ้า ซีจีดี
ลดถึงวันที่
ใกล้
จีชนะ
สาม
หมดแล้วนะ
หนูจะส่งพันดาว
สิงหาคมเท่านั้นใช่ขนาดห้าสิบมิลลิลิตรนะครับเหลืออีกสามวันยังไงอย่า
ใช่ฮะ
จนถึงตอนนี้เกมใหม่ละ
ลืมไปจับไปจองกันฮะ
ไม่รู้ว่าอยู่ไหนซะแล้วคนคนนั้น
พูดถึงตารางก่อนไหมแซนดิ้งให้มาตรงนี้โอ้โหอีวอสหลังจากที่จะดูเหมือนจะทิ้งห่างช่วงตัวเหมือนกันตอนนี้นี่ตามหลังมาแล้วนะกับโค้งสุดท้ายของวันนี้ด้วยฮะ
เออเขาเรียกว่าอัดฉีดทิป นะครับผม
เค โอ จี เนี่ยแต้มเท่าเดิมนะครับสามสิบสาม
อืม
ครับ
ยังอยู่รอดอยู่อันดับสองอยู่และ ซี ซี จี เนี่ย ด้วยอันดับที่อาจจะจบไม่ดีแต่ score kill ที่มีเนี่ยมันเยอะเหลือเกินนะสามสิบสาม
ครับ
แต้มตรงนี้ขยับขึ้นมาใกล้กันเลยสามสิบสามแต้มสามทีม
เฮ้ย วันนี้มัน ผมว่าวันนี้น่าจะเป็นวันที่ติดอันดับวันที่มันที่สุดในสัปดาห์ได้เลยครับพี่บอล
ใช่ฮะแต่อย่าลืมพรุ่งนี้ยังมีอีกวันหนึ่ง
อืม
อาจจะมันกว่านี้ก็ได้ ต้องไปพิสูจน์กันต่อฮะสำหรับในแต่ละวันแต่ละวีคในการแข่งขันสามวันต่อสัปดาห์ครับ
อย่าด่าทีมอื่นอย่าด่าทีมอื่นนะทุกคน เจแอล แชมป์สี่ วีสี่ไม่ใช่เหรอใช่ครับ เจแอล ทีมที่แชมป์สี่
ครับแล้วตัวเคโอจีเนี่ยแม้ว่าเกมที่เราจะจบอันดับที่สิบเอ็ดไปแต่ยังคงอันดับสองที่หาไม่ได้ง่ายๆนะ
วีสี่ นั่นแหละฮะ แต่วันนี้ฟอร์มไม่ค่อยดีนะฮะตอนนี้มีแปดคะแนนเท่านั้นเองครับสำหรับ เจแอล
อ่าใช่ฮะจริงๆถ้า
ฮะ แปดคะแนนเท่านั้นเองเราก็เพิ่งพูดซี
จบอันดับดีกว่านี้อาจจะขึ้นที่หนึ่งก็ได้นะครับเพราะว่าอีวอสเองก็พลาดเหมือนกัน
จีจีเมื่อกี้เจ็ดคะแนน แต่สามารถดีดขึ้นมาได้เออเอาสิ
ครับ คือตอนนี้ห่างกันหนึ่งบูย่าแหละห่างกันสิบสองคะแนนนะครับ
นะครับผม
เค โอ จี กับ EVOS ซี
หลอกให้อยากแล้วก็จากไปนั่นน่ะสิ
ซี จีแล้วก็ซีจี จี จี ด้วย จับตามอง สองสามทีมนี้ให้ดีครับตัวเค
เออเอาครับผมนะ
โอ จี ซี ซี จี แล้วก็ซี
ตัดมาสักทีครับไม่ตัดก็ไม่ได้แชมป์นะเว้ย
จี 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 เพราะ EVOS เนี่ยผมมองว่า คะแนนเขาเหมือนจะหลุดไปแล้วนะ คือต่อให้เขาเสียตัวของบูย่าในเกมนี้ไปก็ไม่เป็นไร
เออ เกรงใจแชมป์ด้วยครับ
ก็คือยังมีโอกาสที่จะครองอันดับหนึ่งอยู่ แล้วไล่ลงมา
ครับผม
พี ซี สามสิบเอ็ด ปิ่นโต ยี่สิบสี่ฮะเดลต้า เอ็กซ์ สิบเก้า
ครับ
เจ แอล แปด คะแนน พี่บอลวันนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาฮะ
โอ้โห ดูแบบสามเกมเนี่ยเขาหาได้เกมละสามคะแนนเลยนะไบร์ท
ครับผม
เกมละไม่ถึงสามคะแนนด้วยซ้ำไปอะ
เขาว่าพี เอสใส่ชุดกระเทยคือเอา
โดยเฉลี่ยนะโดยเฉลี่ยนะ
ใช่
จริงอะตอนนี้
ครับ
อะค่อนข้างน้อยมากๆฮะ
ใส่หรือยัง ตอนนี้ใส่ชุดกระเทยหรือยัง
ผิดกับฟอร์มผิดกับมาตรฐานที่ วันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งทีมที่เราทั้งสามคนนะ
น่าจะโดนบ่นยับใช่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 น่าจะโดนบ่นแหละ
พี่เมฆเองก็คิดเห็นเหมือนกันไบร์ทด้วยแล้วก็รวมถึงผมด้วยที่มองว่า เจ แอล เนี่ยจะทำผลงานได้ดีในสนามนี้เหมือนกันนะ
เอาแล้วน็อกดาวตกจากที่สูงเหรอ
แล้วจอมาน <laughs> จอมาน
เอาจอมัน
จอมานไปเกิดแล้วครับ
จอมานไปแล้วฮะตอนนี้แล้วตัวของบิวปี้ไปน็อกดาวน์มา
ตกอะ
เฮ้ย
ด้วยหนึ่งฮะคือตัวของ พี เอส ยู เอส เอ็ม เอ็กซ์ แอล เนี่ยผมมองว่าเขาทำผลงานได้ตามมาตรฐานนะการคว้า สิบสาม คะแนน สิบเจ็ด คะแนนจากกลุ่มที่เดือดขนาดนี้ไม่ง่ายนะครับท่านผู้ชม
ตกจากที่สูงตกยังไงอะ อ๋อตกลงมาตรงนี้
ใช่ฮะเป็นงานยากเลยฮะ
อารมณ์น่าจะมาโดนยิงแล้วก็ล่วงพอดีอะไรอย่างเงี้ยปะ
ต้องดูว่าพรุ่งนี้จะลงสนามต่อหรือเปล่าฮะมันจะเป็นแบบนี้ฮะในเรื่องของรูปแบบเนี่ยจะมี
ตกจากที่สูงเนี่ยนะ อาจจะโดนยิงแล้วกระโดดลงไปพอดีเนาะก็เลย ต้องโดดลงมาช่วยเพื่อน
ทีมที่แข่งวันแรกเนี่ยมีโอกาสได้แข่งต่อในวันที่สองนะแต่ว่าจะไม่ติดต่อกันสามวันนะ
นะครับ
ครับ
มีโอกาสเต็มที่ก็แค่สองวันนะ
ผมเช็คให้ฮะพรุ่งนี้ทีมที่จะไปต่อคือกรุ๊ป E ครับพี่บอล
เอาละครับผมนะตรงนี้ก็ตัดมาครับผมนะทางด้านของยูสมายครับผม
ใช่ฮะ
EVOS Phoenix เจ แอล E Sport อ่ะพรุ่งนี้มีโอกาสแก้ตัว Perfect Shot แล้วก็ Usmile Gamer ครับที่วันนี้เขาก็ทำผลงานได้ตามมาตรฐานเขาที่ทะลุเข้ารอบมาได้
ครับ ไม่พักเกมนี้จบครับ เกมนี้จบ
อืม ใครที่คิดถึงทีมจากกลุ่ม E นะโหได้ดูยาวๆ
แล้วเอาครับผมนะโดดมาตรงนี้ครับซีจีจีแล้วน็อกไปเทรดคืนเหมือนกันสำหรับมันม่วงครับแล้วรีเทิร์นยิงมันม่วงทิ้งไปเลยครับ
สัตว์ไปแล้วตรงนี้ตัวของรีเทิร์นแล้วใส่ตัวของมันม่วงไปมันม่วงสวนกลับมาได้ซัมเมอร์เหมือนกันแต่ว่าไปปะทะตรงนี้แล้วซีซีจี
โอ้โห
เขาโชว์ให้เห็นแล้วว่าสามเกมที่ผ่านมาพวกเขาคมในการเข้าทำแค่ไหนครับเก็บไปแล้วสอง
first blood ของซีจีจีครับผมแล้วอย่างนี้ได้เปรียบสุดๆแล้วครับได้สองแล้วแล้ว
อุ้ยรีเทิร์
คิวด้วย
สมิงโดนน็อกโดย
นอีกแล้ว
เราไม่เสียใครไปเลยสมิงมาน็อกดาวน์ตรงนี้
ทางด้านของ แก้วคุงเหรอ
สมิงยังไม่ตายครับแล้วเหลือทางด้านห้าแสนเข้าคุงห้าแสนเข้าวงการไปตัดสมิงตรงนี้สมิงตายไปในทันทีครับไม่มีโอกาสให้แก้ตัว
แล้วเก็บงานสมิงเลยฮะ สองต่อสามเลยฮะคุณผู้ชมครับยูสมัยสองครับซีจีจีสามครับ
เข้าคุง ก็คุงมาหนึ่งคิวแล้วตรงนี้เอา
ครับ
แล้วโดนยิงครับผมสำหรับห้าแสนครับแล้วโดนเก็บเรียบร้อยอย่างนี้เหลือคนเดียวเลยฮะยูสมัย
แล้วสถานการณ์ปาดไปปาดมาแพทริกไปลั่นใส่หน้าตัวห้าแสนไปเหลือห้าร้อยเลยแบบนี้ยังไงดีแพทริก
เก็บได้ครับ
โอ้โห
สาม
ห้าแสน
แกเดือดจริงๆฮะวันนี้ซี
คิวอะ
จี จีฮะ
ห้าแสนนี้ถ้าเกิดคูณสองนี่กลายเป็นหนึ่งล้านนะ
จริงอะ
ครับ
ครับ
<laughs> โอ้โหนี่ชื่อนี่ใกล้เคียงกับเงินรางวัลเรามากๆเลยนะ
พี เอส ตัวตึงว่ะ
อืมเพราะเงินรางวัลเราห้าล้านนะวันนี้ยังไม่ได้ย้ำ
เจ็ดเค
ใช่ฮะต้อง
ท่านผู้ชม
ต้องบวกไปอีกตัวหนึ่ง
ครับ ปีนี้ซีซั่นห้าก็ห้าล้านปีหน้าซีซั่นหก
เว้ย <coughs>
หกสิบล้านนะครับท่านผู้ชม
โอ้โห
ปีหน้าซีซั่นเจ็ด เจ็ดสิบล้านโอ้โหรวยตายเลยทีเนี้ย
ขนาดนั้นเลยฮะยังไงก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีล่วงหน้าเลยอะ
พี่บอลอย่าไปกดดันเขา
<laughs> ผู้ใหญ่ใจดีอาจจะมีเข้ามาใหม่เรื่อยๆไง
อ่ะวงจบถือว่าวงดีฮะซีจีจีวงดีฮะตอนนี้
โอเคโอเคโอเค ครับผมยังว่างนะยังว่างนะครับ
อยู่ตรงทางบ้านอ่าทางด้านของบ้านโรงพยาบาลเนาะ
ดูดิ ตอนนี้เนี่ยที่อยู่กับเรามาก็
ฝั่งบ้านโรงพยาบาลฝั่งบ้านแอลถือว่าเล่นได้ฮะบ้านหลังนี้
สี่แล้วนะครับ
ครับ
ถือว่าเล่นได้ครับ
สี่กับผู้สนับสนุนหลักตรงนี้อยู่แล้วอะ
แล้วมีคนโดนเลสโซนฮะรีเทิร์น
ถูกต้องฮะไงต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักทั้งสี่ท่านด้วยนะครับ
โอ้โหโคตรจะ
กับเงินรางวัล
ใช่ฮะ
สวย
ห้าล้านที่ทำให้ตัวของ Free Fire E-Sport ของเราเนี่ยยิ่งใหญ่ขึ้นมาจริงๆครับ
หลงกลางดงฮะ
ใช่ฮะแล้วก็ทำให้นักกีฬาเนี่ยได้มีความขยันมากขึ้นด้วยครับในเรื่องของระบบการแข่งขันที่มัน
แล้วเหมือนเจ แอลเห็นหรือเปล่าช็อตนี้เจ แอลเห็นฮะ
เพิ่มมากขึ้นอย่างระบบ Play-in แล้วก็มีซีซั่นด้วย
โอ้สวยเลยครับผมนะแตกไปโซนตรงนี้แล้วเพชรอีน็อกแพทริกแล้วแล้วเก็บงานเลยครับ
ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยหลังจาก แปดวันต่อจากนี้ที่แข่งขันกันมาจนเสร็จนะ
ใช่ครับเพชรนี่อีตามเข้าไปเล่นกับแพทริกตรงนี้ครับเดี๋ยวค่อยไปอัปเดตอันดับกัน
โอ้โหสวยมากครับคุณผู้ชมครับ
นี่
เพิ่มเติมมาซีรีจี้เหมือนจะโดนลุมจากทุกทิศทุกทางไปเล่นอยู่บริเวณตรงนั้นครับบริเวณลานกว้างเจลไล่ดักอยู่ครับ
เฮ้ย แกไปโดนเลสโซนครับรีเทิร์นแล้วทำให้เพื่อนซวยไปเลยครับ
ใช่ฮะ
อ่ะอัปเดตตรงนี้กัน
เพื่อนมารับคอแทนแล้ว
พี ซี
นิดนึง
ตายไปเลยครับผมนะ
พี ซีนี่คือ เอส วาย แซด นะ
ครับ
แล้วข้างหลังมานะครับสำหรับตีที่เก้าครับผมเจ
โอ้โห มาสองทีมติดๆสี่กับห้าที่อยู่ติดกันเลยฮะ
แอล ต้องระวังครับข้างหลังมีครับ
นี่คือตารางคะแนนที่ถูกต้องกับลำดับที่ทีมงานเรียงมาให้จัดระเบียบอย่างเรียบร้อยฮะ
พี่เชียร์ทีมไหนพี่ท่านเชียร์ซีจี ทีขออภัยเป็นทีมที่เจ็ดสิ
อืม
เก้าเป็น เจ แอล ฮะเจ็ดมาฮะข้างหลังข้างหน้าเป็นสี่ครับ
ก็เป็นตัวจาวิทอยู่อันดับที่เจ็ดนะครับยี่สิบคะแนนผมกำลังดูอยู่ว่ามันแตกต่างจากอันเดิมยังไงเดี๋ยวผมเช็คจากรูปเก่าก่อนนะครับจะได้อัปเดตให้ถูกต้องกัน
อืม
ครับผม
ใช่ฮะเกมไหลไปต่อ อีโวอยู่ใกล้ๆตอนนี้อยู่ประมาณสี่
อ่า S Y Z อ่า S Y Z ก็คือซี
คนใกล้ๆตัวของ ใกล้ๆตรงนี้เลยฮะ
จีจีฮะ
อ่าเป็นสอง สามสี่
ซี จีจี เป็นเหมือนเหมือนทีมเหมือนสังกัดอะไรเงี้ยฮะ
นะครับคืออันดับอื่นไม่เปลี่ยนแปลงนะแต่ว่าสองสาม สี่เนี่ยตอนนี้เป็น ซี จี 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 ที่ขึ้นมาอันดับสอง เคโอจี
มันอาจจะแบบดูงงๆนะเพราะมันมีเป็นโลโก้คล้ายๆกันสองอันเพราะว่าเขาเข้ารอบมาสองทีมแล้วเจวีเจอกับเจแอล
อันดับสามนะครับแล้วก็ตัวของซีซีจีนะครับ อัปเดตมาตรงนี้กันด้วยครับเป็นซี จีจี จีเคโอจีแล้วก็ซี
แหละครับผม J ไหนจะรอดฮะ
ซีซีจีไล่มาเป็นสอง สาม สี่นะนี่ฮะ
มาดูนะครับว่า J ไหนจะคือ number one ครับ
ยากมากๆที่แต้มจะ
เจ วี หรือ เจแอล
เรียงกันไปแบบนี้อีกนะ
ครับ
ใช่
ถ้าไม่จบอันดับสิบเอ็ดหรืออันดับสิบสองนะ
ถูกต้องที่ผม
และไม่มี score kill อะ
ผมเข้าใจทีมงานนะอันนี้คือเรียงมาอย่างถูกต้องแล้วนะครับแต่จริงๆผมคิดว่าไม่
แล้วเปิด
อ่า
แตกต่างกันมากเพราะพวกเขาต้องหาคะแนนเพิ่มในเกมนี้พี่บอล
ไปก่อนจัมก๊อต โคโน่ช็อตสุดท้ายแล้วบี ยูสมายพีสี่สมายครับผม
ใช่ฮะระเบิดตรงนี้จากสมายฮะจากตัวของโมโมลอสไป
โอ้โห
ยังไงดีฮะสถานการณ์ตรงนี้อีวอสอยู่ด้านล่างพื้นที่ที่ต่ำกว่าเอเดนกดดันจากพื้นที่ที่มุมสูงอย่าง
เราเก็บงานเรียบร้อยไม่ใช่ตรงนี้นะครับเอ็กซ์ แอล จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะฮะ
high ground ตรงนี้ฮะ
ตัวของจาวิสครับอยู่อันดับเจ็ดนะก่อนที่จะเริ่มเกมนี้นะครับมียี่สิบคะแนนเกมนี้พวกเขาต้องเก็บคะแนนเพิ่มฮะ
โอ้ทุกทีมยังเหลือครับ ทุกทีมยังเหลือครบแต่อาจจะแบบโดนตัดทีละคนสองคนสามคนน่าเลยครับแล้วพีซี Hunter ครับผม
ฮันเตอร์ไปเคาะมาได้ตัวของจอมมารครับไม่รู้จะลุกขึ้นมาได้หรือเปล่าแต่ว่าก่อนหน้าที่จะล้มจอมมารไปเก็บตัวของฮันเตอร์ไปฮะ
โอ้เหมือนจะ trade กันครับฝั่งนั้นครับไม่ใช่ฝั่งนี้นะฮะ
โอ้ปานร้อนนี่ผมนึกถึง
แล้วฮันเตอร์เก็บงานเรียบร้อยครับจอมมารแตกครับผมเพชรอี
ตัวของเลนเลยฮะ
แล้วตรงนี้
น็อกเจวีเอาละครับผม
ตียังไงอะเสียงจริง
เปลี่ยนตัวของออลลี่ออกไปครับแล้วตอนนี้ออลลี่เพิ่งลงมากำลังจะตายแล้วด้วยฮะ
แล้วจาวิทเทรดจัมก๊อตคืนเหมือนกันครับ เจวี กับเจแอลครับผม
นี่คือเกมที่เขาจะได้เล่นเกมเดียวนะ
เฮ้ย
ใจร้ายอะไรขนาดนั้นนะเพชรดีจาวิทไปเก็บจำก๊อตสวนมาพี่บอล
โอ้
เจ แอล เสียหนึ่งอีกแล้วแล้ว
งานหยาบเหมือน
แล้ว
ยังอยู่ครบ
กันนะ
จาวิทโอ้โ
สิบสองทีมนะ
อูเสียสองเสีย
หฮานนท์ครับเหลือ
จาวิท
สอง
สองคนฮะเจแอลวันนี้ครับ
ไปเก็บอานนท์มาอานนท์เพิ่งเปลี่ยนตัวลงมาในเกมนี้ครับเสียไปเหลือชาเลฟกับเพชรอี
โอ้โหแล้วคนเดียว
เสียสาม
ชาเลฟเหลือคนเดียวแล้วตอนนี้เพชรอีตามเพื่อนไปติ
ด้วย อย่างนี้ไม่
วิญญาณยังตามตี
โดนแล้ว
นะเราเรา trade
แล้วตามกลับมา
แบบนี้
คืนเหมือนกันซ้ำก่อนซ้ำก่อน
หมุนตรงนี้แต่ยังสวนกลับมาได้ยังสวนกลับมาขอตอบจาวิทหน่อยจาวิทหน้าตอบนะเหลือชาเลฟคนเดียวแล้วโดนระยะไกลเจ
ซาเลบบอกซ้ำก่อน ซ้ำก่อนขอคิวแล้วเรียบร้อยครับผม
แอล อันดับที่สิบสองอีกแล้วครับ
แล้วก็รอดครับผมนะสำหรับจาวิทฮะ
มีแปดคะแนนณเวลาตรงนี้อยู่
โอ้โห เจ แอล คุณผู้ชม
ไม่แน่ใจว่ามีแต้มติดมือมาสักหนึ่งคิวหรือเปล่าวะแต่ตรงนี้
เกิดอะไรขึ้นกับแชมป์สี่วีสี่ฮะ
จบอันดับสิบสองเกินคาดจริงนะกับเจแอลผลงานในวันนี้ดู drop กว่ามาตรฐานที่ตัวเองเคยทำไว้ค่อนข้างเยอะมากๆอ่ะ
โอ้โห แกไม่เอาเลยเลยครับวันนี้ เฮ้ย
เปลี่ยนตัวแล้วด้วยครับเอาอานนท์ลงมาครับแต่ก็
แล้วตรงนี้เลยฮะคุณผู้ชมครับผม
ยังปรับผลงานขึ้นไม่ได้ครับต่อให้มีคะแนนคิวติดมือหนึ่งหรือสองคะแนนเนี่ยเขาจะได้แค่สิบคะแนนเท่านั้นซึ่ง
เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอลครับข้างหน้ามีทางด้านของพี เอสหรือว่า Perfect Shot ครับ ทีมที่เข้ารอบเอาสองทีมของแต่ละกลุ่มเข้ารอบต่อไปครับแข่งทั้งหมด
ไม่มีทางจะไล่ตาม Perfect Shot ที่สิบสามคะแนนได้แน่นอนก่อนเริ่มเกมนี้ครับ
สิบวันนู่นฮะ แข่งห้าสัปดาห์มั้ง แข่งเยอะแข่งเยอะฮะมีโอกาสมีโอกาส
ใกล้ๆกันนะ เอ็กซ์ แอล เหมือนจะวิ่งมาสองคนนะ
ไม่น่ารอดฮะสองคนน่ะ
ปิว
พี เอส เขาสี่คนครับแล้วหน้าอะไรครับผมแล้วโดนไปก่อนครับ
ตรงนี้ลำบากลำบนเหลือเกินโดนกดดันตรงนี้ไอวอลไม่ได้ช่วยจริงๆนะสองตรงนี้เป็นบิวที่เก็บไปและยังมีอีกหนึ่งนะใน
เรียบร้อยครับผม
minimap ตรงนี้เห็นใกล้ๆนะจุดสีเหลืองเบอร์สิบอะ
เนี่ยผมว่า พี เอส ก็เล่นดีนะครับ
เอออย่าฝัด stream อย่าฝัด stream
เล่นดีขนาดนี้อยู่อันดับที่สิบเอ็ดนะนี่ลีกเรามันแข็งแกร่งขนาดนี้แล้วครับ
เล่นขอบวงนะ ใช่ฮะ
อย่าฝัดพี่ตันปิดแชทนะครับใครฝัด stream นะพิมพ์ทีละคอมเมนต์พอเลยครับ
จริงฮะมาตรฐานต้องสูงจริงๆฮะในหลายเกมแล้วก็รวมถึงการเล่นที่อาจจะต้องเปลี่ยนสไตล์การเล่น ไปหลากหลายรูปแบบฮะไม่ซ้ำเดิมฮะ
นะครับถือว่าโดนตัดไปหลายทีมนะคุณผู้ชมถือว่าสบายใจได้
ครับ
เอ็กเอลไปขวานี่สามทีมนี้ชอบเล่นขอบวงหมดเลยนะครับ
ครับเกมนี้มาดูกันครับว่าอันดับจะจบเท่าไหร่นะครับ วงซี
อ่าโอ้ยพี่บอล
จี จี จีครับผม
แล้วต้องดันมาใกล้ๆ
แล้วดู
เคโอ
โอ้โห
จี Delta X ซี
ดูวงที่บีบมาซี
จีจี EVOS ครับตรงนี้เล่นได้หมดเลยครับมาดูกันว่าวงหน้าจะเบียดไปฝั่งไหน
ซีจี ซีจี จีจี Delta X เคโอจีแล้วก็ EVOS อยู่ด้วยกันครับ ซี ซี จีนี่เหลือ
โอ้กลุ่มนี้
นะครับ
คนเดียวแล้วนะ เหลือซัมเมอร์คนเดียวนะ
ที่จริงวงดีนะซี
กลุ่มนี้มันจอมมารจริงๆนะแต่ละทีมนะ
จี จีวงดีตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ
ใช่ครับ
แต่เมื่อวานจังหวะไฟเหมือนยังจะแบบ
เดือดจัดจัดนะ
แต่ผมว่าวันนี้ผลงานซี
ไฟไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ
ซี จี ผมว่าค่อนข้างพอใจกับตัวเองแล้วแหละกับ
ไฟแล้วเราแพ้อะไรเงี้ย
สามเกมที่เก็บมาได้
อ่า
นะครับแต่ที่จริงวงดีนะวงวง
สามสิบสามคะแนน ดังนั้นเกมสี่
ใช่ครับ
สามวงสี่เนี่ยเข้าตลอด
ตอนนี้จะได้กี่คะแนนถือว่าเป็นโบนัส stage แล้วครับ
นะครับแต่จังหวะไฟอาจจะอาจจะแพ้อะถ้าพูดกันตรงๆอ่ะ
เป็นทีมที่คัดเลือกมาจากรอบ qualifier ด้วยนะครับจากสี่พันแปดร้อย ทีม
นะครับ
อืม
อาจจะต้องปรับปรุงเรื่องของการไฟครับ
คัดกันมาสี่พันแปดร้อย ทีมอะผมคูณห้านะคูณแบบเล่นๆนะ
สำหรับซี จี จีครับ กลางวงตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับวงเข้าตลอดครับ
คูณห้าเท่ากับ สองหมื่นสี่พัน คนพี่บอลที่ความฝันต้องแบบถูกหยุดลง
โอ้โห เยอะมาก
เยอะมาก แล้วนี่คือบรรดาผู้ที่ทะลุผ่านมาได้ครับ
จริงก็ทั่ว อืมครับทั่วประเทศเลยครับ
อืม
ที่เราเห็นกันมาการสมัครมาคือการรวมทีมมันก็ไม่ง่ายนะกว่าจะเล่นให้รู้ใจกันอีกการสื่อสารอีกค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาฮะ
ครับ นี่ผมยังไม่รวมโค้ชอะไรเข้าไปด้วยนะ ถ้ารวมโค้ชจะเป็นหกคนนะครับ คูณกันเองครับ
อืมทีม
โมโม่ไม่ชอบ
ท่านผู้ชม
งทีมงานอีก
ฟังเด็ดบู๊
อืม เรียกได้ว่าสุดท้ายแล้วเส้นทางนักกีฬาอีสปอร์ตเนี่ย มันไม่ได้สวยหรูนะแต่มันเป็นไปได้ครับอยู่ที่ว่าฝีมือของเราความพยายามการหมั่นฝึกซ้อมมันจะเป็นยังไงฮะ
พรุ่งนี้มีแข่งไหมครับพรุ่งนี้ไม่มีครับผมพรุ่งนี้ไม่มีซีจี จี ครับมีแข่งแต่ไม่มีซี จีจี นะพรุ่งนี้จะเป็นทางด้านของเดี๋ยวดูให้นะ
ใช่ฮะดูอย่างซี ซีจีเนี่ยฮะขึ้นมาในรอบนี้
พรุ่งนี้วันอาทิตย์ใช่ไหม
เรา จำเขาได้แน่ๆฮะสำหรับในเกมการแข่งขันในวันที่สองตรงนี้ฮะ
วันอาทิตย์จะเป็นอ่า E Arena เอฟ
ระเบิดฟอร์มนะฮะรวมถึงตัวของจาวิสครับที่พอเปลี่ยนออยลี่ลงมาแทนตัวซินอกเนี่ย
ดับเบิลยูนักบุญโพไซดอนครับ Delta X เคโอจีเจวีเอ็กซ์ เอ็กซ์ แอลแล้วก็ E V O S เจ
ทำผลงานได้ดีขึ้นขึ้นเป็น top frag นะตอนนี้ครับ
แอล พี เอส แล้วก็ U Smile
เพราะว่าไปสังหารตัวเจ
อืม
แอล มาทั้งตี้ด้วย
นะครับสำหรับพรุ่งนี้นะ EVOS แข่งนะ
ก็เป็นช่วงเวลาของ AirDrop แล้วตอนนี้
EVOS แข่งครับ
ครับ
น่าจะมีหลายๆที่ที่ต้องใช้แล้ว
ครับ
นี่ฮะ จาวิสครับ ไม่ต้องตอบคำถามฮะ หน้าตอบแทนแล้วครับ
นี่ตอบแทนทุกอย่าง
อืม ซีซั่นนี้เราตั้งฉายาให้ผู้เล่นหลายคนเยอะเหมือนกันนะพี่บอลนะ
โอ้โหมารีซอสยังมามาลีลาอย่างเงี้ยเออเมื่อวานมีอะไรนะ
อืม
เดทคือกัปตันต้องฟัง
แมนนี่ปาเกียว
แมนนี่ปาเกียวพี่บอลแล้วเขากำลังจะกลับมาชกแล้วไฟท์สุดท้ายในชีวิตเขา
เดทผมจะบอก อาร์ ยูเค ต้องลงแล้วไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ อันนี้เล่นในมือถือนะ
อ่ารอดูเลยอันนี้แมนนี่ปาเกียว
แต่พี่ท่านเห็นพี่ปื้มเล่นในมือถือก็เก่งเหมือนกันนะ
แมนนี่ปาเกียวแล้วซ้อมหนักมากด้วยผมไปดูคลิปซ้อมเขามาพี่บอลคือ
เออ
อืม
ยังกับแบบไม่ใช่คนอายุสี่สิบอัพอะ ดูหุ่นดูอะไรเขาแล้วครับ
จบ จบจากนี้น่าจะต้องไปใส่สูทแล้วฮะแล้วก็ไปทำหน้าที่แล้ว
ใช่ไปทำหน้าที่ เพราะตัวแมนนี่ปาเกียวก็เป็นหนึ่งในตัวนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จผมว่าเป็นตัวอย่างได้นะสำหรับน้องๆหรือว่าท่านผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับตอนนี้แมนนี่ปาเกียวดำรงสมาอาเป็นตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภาด้วย
อืม
ก็คือเป็นสมาชิกสภาของตัวประเทศของเขานะครับแล้วก็
อืมใช่ครับ
ไป
อืม
มีแนวโน้มที่จะ
แมน
ถูกต้อง
ลงสมัครเป็นประธานาธิบดีด้วยพี่บอล
นี่ปาเกียวซะแล้วอะ
ก็มีโอกาสเป็นได้นะ
พรุ่งนี้ไลฟ์ไหมครับพรุ่งนี้ไลฟ์ครับพรุ่งนี้ไลฟ์
ครับ
โอ้แต่ในเกมของเราอะผมยังลุ้นให้เดลต้าเอ็กเป็นแชมป์ให้ได้อยู่สำหรับในเกมนี้
เอดับเบิลยูเอดับเบิลยู ฮะตรงนี้ฮะ
อืมถ้าเป็นนี่คือ Big Four ทีมเก่าได้แชมป์ครบทุกทีม
โอ้โหมานะมาตามนัดนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวกายเอาให้วันนี้
มันจะสวยงามเหมือนนิยายอย่างนั้นหรือเปล่าซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงผมว่าปรมาจารย์ม่าเมฆวิหกนภาอากาศผมก็ต้องอึ้งไปด้วยกันแล้วครับ
หวยบอลเยอะจัดเลยครับผลิตเรื่อยๆผลิตเรื่อยๆครับ พรุ่งนี้ stream พรุ่งนี้ stream ครับทั้งตอนบ่ายแล้วก็ตอนแข่งด้วยครับ stream สองรอบ
จริงฮะดูเนี่ยขยับขึ้นมาเรื่อยๆกับทีมสีม่วงอย่างดี
รอบละสามชั่วโมงนะครับ
เอ็กซ์ Delta X ครับใกล้ๆมี พี ซี ที่ทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆตอนนี้
ประมาณนี้ แล้ววงหนีเอาแล้วครับผมนะวงเจวีวงเคโอจีครับ
พี ซี อยู่ในระดับ top five นะฮะโอ้โหแล้วถ้าจะวิ่งไปตรงนี้มี airdrop อยู่ด้านหน้าเบอร์สามกับเบอร์สี่ซี
ถ้าเรา move ตรงเนินนั้นเล่นได้นะทุกคนตรงเนินเนี่ยเล่น
จี จีอาจจะได้อะไรจากตรงนี้ไปได้ค่อนข้างเยอะฮะ
พี่บอล
เค โอ จีฮะ
ได้ครับ
ใช่ครับ
ตรงเนินสลิงอ่ะ นะครับแต่มัน
กำลังจะบอก
หลายได้หลาย
จะโล่งนิด
เลยครับ
ตี้ฮะ
นึงครับ
อีโวตแล้วความมันมันจะระเบิดขึ้นตอนนี้เพราะว่าเค
มันจะมีที่มันเป็นเนิน slope อะอย่างเงี้ยนะครับ
โอ จีอ่ะครองวงไว้
ตรงนั้นเล่นได้ครับแต่ทางด้านของ EVOS จะดันขึ้นมาหรือเปล่า
แล้วทีมที่ต้องฝืนเข้าวงคือทีมฝั่งทางด้านขวาของเขาทั้งหมดครับพี่บอล
เพราะ EVOS ก็ต้องยึดเนินเหมือนกันนะครับ
ใช่ฮะดูเอ็กซ์แอล
ต้องคิดเร็วทำเร็วครับต้อง
ดีฮะโดมินิก
move เลยฮะ ซี จี ดี จี ครับ
คือต้องเดินแบบเงียบๆมาเรื่อยๆฮะไม่รู้ว่าด้านหน้าจะเจออะไรฮะ
พี่ตังคิดว่าต้องต้อง move เลยฮะ ควรที่จะต้อง move เลยฮะเดี๋ยว move ช้าโดนครับ
ขึ้นเนินไปเนี่ยโดนแน่ๆบ้านหลังนี้น่าจะรู้จุดอยู่แล้วอาจจะต้องอ้อม
แล้ว EVOS แกไปแล้วฮะ
ค่อนข้างที่จะไกลฮะ
โอ้อันนี้เดินเป็นโซคูเลยนะ
EVOS แกคิดเร็วทำเร็วครับผม
ทำไมฮะ
เดินเป็นคนเจียมตัวนะครับ
นะครับต้องเนินเท่านั้นครับเพราะว่าที่อื่นมันเล่นยากครับผม
เพลงใหม่ว่ะ
ไม่ไม่ใหม่อันนี้ไม่ใหม่พี่บอลอันนี้เพลงเพลงแรกของโซ
แล้วนี่ครับเขามายึด
ตั้งแต่เด็ก
คูเลย
เอาแล้วครับสำหรับ EVOS eSport ครับ
ตั้งแต่เด็กเลย
EVOS Phoenix ครับผม
พี่โจ๊กของเรา
อีโวเจอ ซี จี จีจี
เอาแล
ท่านผู้ชมจับตามองดีๆครับแล้วทีมงานจับภาพมาให้ดูแล้วด้วย
้วเขามาเร็วกว่าแล้วนั่นนะครับบวกกันครับผมแล้วซี จี ดี จีครับ
ซีจี ไล่เคาะใส่ตัว
เจอกับ EVOS รอบที่สองฮะ
อีโวไปก่อน ไล่เคาะใส่ตัวอีโวไปก่อนแล้วมุมดีกว่าด้วย
มี ใช่ครับ
ซี จีจีจี
คือตรงเนี้ยอยู่ได้ไหมอยู่ในวงได้แต่อย่าลืมมันจะโล่ง
อยู่ขอบวงต่างหาก
มีเอ็ม เจ็ดสิบเก้า
ข้างหลังถ้าเกิดว่ามีคนเข้าหลังคือเล่นยากมากครับ
นะครับซีจีจีผมเห็นอยู่ผ่านๆตรงนี้เดี๋ยวรอดูจะมีชื่อใคร
อืม
ต้องดูว่าจะเล่นยังไงครับผมนะเพราะว่า move ช้าแล้วครับตอน
เด้งอยู่หรือเปล่าน่าจะ ได้กอซ่ามาด้วยครับ
ครับ
นี้ ซี จี ดี จี ครับ มันยังจะมีทางด้านของพีเอส
ยังไม่เล่นนะ
นะครับ
วอ
ยังไม่เล่นยังไม่เล่นฮะ
ที่จะเข้ามาข้างหลังอีกฮะ
ลายแบบจะบอกว่าลายเริ่มต้นก็ไม่ใช่นะ
มันจะกลายเราเป็นโดนเราโดนสามทางอ่ะเพราะว่าฝั่งโรงเรียนเขาก็จะ
แต่ยังไงมันก็คือ
move ฝั่งนั้นอีก
เย็นจริง
มันคือไอวอลแหละนะไม่เป็นไร
นะครับตรงนี้มันคือตรงกลางเว้ย
ฮันเตอร์
ๆโอ้โหมาแล้วฮันเตอร์
เล่นยากมากนะครับ
โอ้โซ
ได้สาม
เล่นยาก
คู
คิวไป
มากแล้วนั่นครับผมนะดาเรนมาแล้วฮะ
สาคูหรือโซคูไม่รู้แล้วตอนนี้ฮันเตอร์ตามไปเก็บไก่ปิ้งเพิ่มมาด้วยดาเลนไปน็อกดาวน์ลูฟี่มา ซี จีจีจีโดนกวนครับซีจีจีโดนกวนลูฟี่น็อกดาวน์ลงไปก่อนนายพันตามไปเก็บฮันเตอร์มาเค
ยากเลยครับซีจีดีจีครับผม มันไม่มีที่เล่นแล้วครับเพราะว่า move ช้าครับเกมนี้
โอ จี ตอนนี้คือทีมที่ตำแหน่งดีที่สุดใน map นะครับท่านผู้ชม
อืม ใช่ครับโหได้มาอีกสองแล้วเดดบูไปหยุดตัวของสต็อปไป
เราเดดบูระเบิดน็อกสต็อปเอาสิ หืออือเหมือนกันครับผมแล้วนี่ครับผมนะดาเรนแกยิงสวนลูฟี่น็อกไปเลยครับแล้วเดดบูน็อกบิลปี้ด้วยอ่าเป็นระเบิด
ยังต่อยาวๆ ซีจี จีตอนนี้ครับ Perfect Shot มันจะเข้าวงไม่ได้ฮะสถานการณ์ตรงนี้ position ดีกว่าได้เปรียบกว่าโอซาก้ามาอีกหนึ่งเก็บตัวของสบายไประเบิดของเดดบูจะทำวิธีการเก็บตัวของบิลบี้ดูเด่นตรงนี้ฮาร์ดี้โอ้ top form มากเกมที่แล้วแล้วเดลต้าเอ็กจบดับสิบไป eliminate ไปก่อนไวเหลือเกินแล้วดิวตรงนี้สวนมาสะบัดใส่หน้า
โอ้โหแล้วเอฟเจ็ดเก้าตกใจหมดเห็นตุ้ม เราเด เต็กจบอันดับที่สิบฮะ เอาครับผมแล้วเราโดนสวนโดยฮาร์ดี้ครับผม เดดบูเก็บสต็อปเรียบร้อยครับเหลือสองคนสำหรับ
ต้องน็อกดาวน์ไปเพื่อยื้อด้วยตัวไอวอลมาในจังหวะนี้เอ็กเอลคนเดียวครับคนเจ็บตัวตรงนี้ไม่รอดนะ
พีเอส ครับแล้ว เอ็ก เอลจบต่อเลยครับ แล้วซีดพี
ไม่รอดครับซี
ซีจบ
โอ้พีซี
อาเป็นทางด้าน
ไปครับผมนะคุณผู้ชม
อ่ะ
ซีซีจีอันนี้เป็นพีซี
ครับอันดับที่แปดเหลือเจ็ดทีมครับ
เป็นพี ซี เอ็กซ์วาย
ลูฟี่น็อกเดียวเหลือคนเดียวพีเอสเหลือคนเดียวครับ
ซี จบไปเหมือนกันครับพี ซียังเหลือรอดอยู่แล้วลูฟี่เคาะตรงนี้ไล่ตามมาเลยแต่ว่า อี โว ก็ไล่เคาะอยู่โดนกวนจากตัวของ อี โว ครับ อี โวขยับ
โอ้
ยัง
เข้า
โหแล้ว
ไหว
มาเป็นที่
โมโม่
ฮะ
เรียบร้อยแล้วทางด้านของปิ่นโตเกมมิ่งตอนนี้โดนป่วนอยู่เหมือนกันโดยเกตบูเกตบูตามไปเล่นตรงนี้มาริลาขึ้นต้นด้วยมาริซอสแต่แตกใบอ่อนน่าจะไม่ได้ออกจากตรงนั้นครับ
แกไปยิงเค โอ จี ต่อด้วยครับ เฮ้ย เอาเลยครับซีจี ดีจี ครับผม กำลังจะเคลียร์ พีเอส
โอ้โหแล้วดูโมโม่ฮะไปสะบัดใส่หน้าด้วยเมื่อกี้แล้วโม
แล้วดาเลนโดนโมชิเก็บเรียบร้อย perfect shot จบเสร็จครับผม
ชิแอบเหลี่ยมตรงนี้ดาเลนดาเลนนะ
ใช่ครับเหนือโมโม่ยังมีโมชิครับเหนือโมชิยังมีเดอะครูดเดอะครูดไปเคาะมาริลาตรงนี้ปิ่นโตไม่น่าออกจากมุมตรงนั้นได้ครับ
เฮ้ย โอ้โห ตอนแรกเหมือนจะเสียเปรียบนะแต่พอตั้งหลักได้มีอาเขาเรียกว่า airdrop ตรงนั้นพอดีมันหลบได้ครับผม
โอ้โหโมชิฮะ โมชิอีกแล้วฮะเออ main sniper ของ ทีมฮะใช่ครับดูเกบูฮะสแปมปิ่นโตเข้าวงไม่ได้นะสถานการณ์อาจจะจบอันดับที่หกได้
ได้โอกาสสวนแล้วเดดบูระเบิดสองลูกสวยมากครับเปลี่ยนเกมฮะช็อตนี้ครับเดดบูฮะ
ค่อนข้างสูงมากทีมนี้
โอ้โหเดดบูสองเกมนี้เล่นดีมากเลยนะ
ไอวอลหนึ่งไอวอลสองหมดไอวอลไม่มีอะไรให้เล่นแล้วนะ
แล้วตัวของเจจังไม่ไม่น่าไหว
โอ้แล้วสวยแล้วลูฟี่น็
โอ้
ครับ คือดูสถานการณ์
อกโมชิเอาแล้วฮะ
ใช่ฮะ
นี้ฮะตัวของออยลี่ไปเก็บเอาไปแย่งคิวเจจังมาด้วยครับออยลี่
เฮ้ย ไปโหดซะแล้วอ่ะ
ลงมาเกม
ต้องบอกครับ
ซีจี
แรกก็ซ่าเลยครับออยลี่
ดี จี เกมเนี้ย
แล้วเกตบูไปโดนใครอะฮะไปโดนโบราณนะ
ยิงคนอื่นไปทั่วซะแล้วแล้วยังไงครับเจจังเจจัง
โบราณจัดไปหนึ่งเอ็กจังเอ็กจังวิ่งมาตรงนี้หาเหลี่ยมได้ค่อนข้างดีฮะเอเรนไปเก็บตรงซัมเมอร์จากซีซีจีไปฮะ
เกือบน็อกครับผมเอเรนน็อกซัมเมอร์ครับ
ครับแต่ซีรีส์ยังไม่จบนะแสดงว่ามีเหลือมากกว่าหนึ่งคนครับตัวเควินห้าสิบเก้าเก็บลูฟี่เอาซี
แล้วฮาร์ดี้แกนน็อกต่อครับเจ แอลเอ็กซ์ No Q ฮะแล้วฮาร์ดี้โดนโอซาก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์เหมือนกันครับ
จี ดี จีปะทะกันแล้วเคโอจีปะทะอีวออีวอปะทะ ซี จี ดี จี ฮะสามเสือตอนนี้เล่นด้วยกันครับท่านผู้ชม
เอาละครับเราโดนสองทางทั้ง EVOS ทั้งทางด้านของเค
ดูกันเลยฮะตัวนายพรานตามไปเก็บตัวฮาร์ดี้มาตัวเควินห้าสิบเก้าโดนอยู่แล้วปิดซี
โอจีครับ ไม่รอดได้เลยครับผมนะโดนสองฝั่งฮะ
จีจี จบอันดับหกไปก่อนครับ
แปด kill ครับผมนะแต่ถือว่าฟอร์มดีนะทุกคน
เค โอ จี มาได้คิวเพิ่มเติมจาก ซีจีเฉยเลยนะที่อีโวก็ทำอยู่นานแต่ออยลี่ตรงนี้ได้ตัวโมชิไปฮะแล้วโมชิตัวสำคัญของทีม
เกมนี้ไม่ไม่เสียดายไม่เสียดายครับ จบอันดับที่หกครับผมนะถือว่ามันมุมมันเล่นยากครับคือตัวเกมมิ่งจบอันดับห้าครับ
เอ็กซ์วิ่งมาไม่พ้นนะ
มุมมันเล่นยากจริงแล้วซี จี จี จบอันดับที่สี่ตามมาครับ
วิ่งออกไปนอกวงเลยฮะไม่ยอมให้ใครคิวสำหรับในเกมนี้
นะครับเกมนี้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรนะครับถึงจะจบเร็วไม่เป็นไร
จาวิถือคาอยู่ฮะ
ใช่ครับเหลือเกตบูเหลือเดอะคูดครับเค
เพราะว่ามุมมันไม่มีที่เล่นแล้วครับข้างล่างมันมีทางด้านของ EVOS ครับ
โอ จีเก็บไปแปดคิวแล้วฮะ บาดแผลในเกมที่สามที่อันดับที่สิบเอ็ดเนี่ยผลักดันพวกเขาจริงๆครับ
นะครับเราอยู่ตรงกลางอ่ะเข้าใจได้ครับเข้าใจได้
นายพันถือมีดวิ่งเป็นนายพรานเลยจะเข้าไปเล่นตรงนี้แล้ว
นะครับ โอ้แล้ว EVOS โดนครับผมแล้ว EVOS โดนสองทางแบบนี้เลยฮะเมื่อกี้
เจวีจาวิทสี่อีวอสองเดอะคูดน้องดาวลงไป
แตกแล้ว
เหลือแค่เกตบูคนเดียวระเบิดมาจากตัวเกตบูยังไม่ถึงเท่าไหร่แล้วออยลี่ชาร์จเลยครับเข้ามาเปลี่ยนตัวตรงนี้แล้วเหมือน
เราโดนแบบนี้เลยฮะ แล้วยังไงเรียบร้อยครับ EVOS จบฮะ
โอ้จบเลยฮะอีโวต
มาเปลี่ยนเกมของจาวิทจริงๆฮะอีวอจบอันดับสามไปเหลือสองทีมาก
เอาละครับผม เคโอจีหรือเจวีครับ
เค โอ จี เค โอ จี ไปตามจาวิทอยู่ วงมันบีบมาแบบนี้มันมาเข้าทางเค
สี่ต่อสี่ด้วยฮะคุณผู้ชม
โอ จี มากกว่าจาวิทน่าจะลำบากในจังหวะที่วงที่หกมันบีบเข้ามาครับพี่บอล
โอ้แล้วจาวิทน็อกไปแล้วครับ
ใช่ฮะเรนแบบนี้ออยลี่อยู่ทางฝั่งซ้ายบาลอนตรงนี้มีโอกาสโดนระเบิดเอเรนโดนกดดันจากเควิน
แล้วน็อกโอ้โหอย่างนี้ King of Gamer Club แหละฮะ
ห้าสิบเก้าจากด้านบนพื้นที่ตรงนี้ได้เปรียบกว่าเยอะฮะ
จะทีมไหนซะแหละครับ double แชมป์หรือเปล่าเนี่ย
เคโอ จี ยังไงดีฮะ เจ แอล เอ็กซ์ โนคิวตรงนี้ไปซัดใส่หน้าตัวจาวิทได้ไปอีกหนึ่งน่าจะเป็นสองน้องของเจ
สองแชมป์แน่ๆครับเค
วี ไปแล้วเหลือสองคนตรงนี้ออยลี่กับบาลอนนะ
โอจีวันนี้
มีโอกาสที่ double แชมป์จะเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกตั้งแต่วันที่สองครับพี่บอลแบบนี้
โอ้โห เค โอจีฮะมา
แล้วไม่น่ารอดครับเค โอ
กระจาย
เกมนี้
จีดันใส่แล้วครับเควินครับบารอนแล้วโอลี่ออยลี่
เหมือนกันออยลี่เข้ามาบารอนดวลกับเควินห้าสิบเก้าแต่ว่าออยลี่โดนยิงจากมุมคอตรงนั้นตัดออกไปออยลี่ยังไม่ล่วงฮะ
ออยลี่ไม่รอดครับเลือดเหลือจิกหนึ่งแล้ว
ข้างหลังเลย
ออยลี่ยังไม่ล่วงเหลือเลือดนิดเดียวแล้วเจเอ็กโนคิวตามเข้าไปตัดตรงนี้แต่ว่าทางด้านออยลี่น็อกดาวน์ในโซนไปโนคิวน็อกดาวน์ในโซนไปเหมือนกันบารอนตามไปเก็บเควิน
น่านแหละครับผม สองหนึ่งบารอน สองหนึ่ง ไหวหรือเปล่า
บาลอนโอ้ยบาลอนเก็บสอง
ห้าสิบเก้า
ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า
แล้วบารอนตรงนี้เก็บสองไป
หนึ่งหนึ่งเปล่า
ไม่น่าไหวเราวิ่งออกวงฮะ
สองต่อหนึ่งฮะสอง วี เอส หนึ่งแล้วเป็น เจ วี จบดับสอง เค โอ จี double แชมป์ครั้งแรกของ Free Fire Pro League ซีซั่นที่ห้าครับ
ไม่เป็นไรทำดีแล้วทำดีแล้ว
โอ้โหมาแรงหลังจากเงียบหายไปในเกมที่สามกับทะเลทรายอะแต่เกมนี้
โอ้โห double แชมป์ครับคุณผู้ชมครับสำหรับเค โอ จี King of Gamer Club ฮะ
ดูจากไฟสุดท้ายเขาไม่ได้
คือเกมเนี้ยไม่ไม่เสียดายนะไม่เสียดายที่จบไวเพราะว่า ตรงที่เราเล่นอะพี่จันบอกไปแล้วถ้าเกิดว่าจะ move อะต้อง move ให้เร็วกว่านี้เพราะถ้า move ช้าปุ๊บเห็นไหมครับ EVOS แกขับรถขึ้นมาแกได้เนินเรียบร้อยเนินตรงนั้นอ่ะมันสามารถหลบได้เพราะมันมีทั้งหินมีทั้งอะไรครับแต่มุมของทางด้านของ ซี จี ดี จี เนี่ยมันอยู่นอกวงนะครับจะลงไปก็โล่งนะผมนะข้างหลังก็มานะผมนะข้างขวาเผลอๆมีด้วย เค โอ จี เมื่อกี้ก็มานะครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นมันเล่นยากมากแต่แต่เราอะดันโดนทางด้านของ PS ตัดก่อนเลยครับไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้ว PS แกมันยิงก่อนทำให้เราต้องหันไม่มีทางเลือกครับต้องหันไป fight กับ PS แล้ว fight ชนะด้วย นะครับได้ PS มาถึงสามคนเหลือคนเดียวครับผมนะ แล้วก็ตัดสินใจอะไรไม่ได้ครับ เพราะว่ามันอยู่นะตรงกลางอย่างนั้นครับ ซ้ายล่างก็โล่ง ไปขวาก็ เค แอล จี ครับผมนะ แล้วก็ เค แอล จี เคลียร์เราไปเลยครับ คือมันมันไม่มีที่เล่นจริงๆ ตำแหน่ง position คือต่างๆ มันมันเล่นไม่ได้ครับ เพราะว่าข้างล่างมันโล่งเลยครับ อย่างที่บอกครับ move ช้ากก็ต้องโดนอย่างนี้ฮะ แต่ถือว่าทำดีครับในการเคลียร์ทางด้านของ PS แล้วนะครับผมนะก็ถือว่าทำดีมากๆครับ จบอันดับที่ หก แล้วก็มี kill ติดไม้ติดมือมานะครับ อันดับวันนี้ก็ไม่น่าจะแย่นะครับผมนะ ก็เดี๋ยวรอดูตารางคะแนนครับ มาแล้วครับผมนะ นี่คือตารางคะแนนของวันนี้ฮะคุณผู้ชมครับ อันดับที่ หนึ่งครับผมนะ King of Gamer Club ครับผมนะ เป็นทีมที่ทำผลงานดีที่สุดในวันนี้ครับ อันดับหนึ่งห้าสิบหก คะแนนครับผมนะ อันดับ สอง เป็นอ่า EVOS ครับผมนะ Phoenix นะครับ ห้าสิบหก คะแนนเหมือนกัน เจ็ดเค แต่คะแนน kill ครับผมนะ ทางด้านของ King of Gamer Club เนี่ยดีกว่านะครับ อันดับที่ สาม เป็นทางด้านของ CGG ครับผมนะ คุณผู้ชมครับ สี่สิบสี่ คะแนนครับ แล้วก็อันดับที่ สี่ เป็น CGGG ครับผมนะ สี่สิบเอ็ด คะแนน วันนี้ก็ที่ สี่ แต่วันนี้คะแนนเยอะกว่าเมื่อวานนะครับผมนะ อันดับ ห้า เป็นทางด้านของ เจ วี Sport ครับ อันดับที่ หก เป็นทางด้านของ พี ซี เนาะ